ลองลองเปิดพอล้อแจงเออ ลองเปิดพอล้อโอ้ เนเดอร์เนเดอร์ สว่างปกติ สว่างมาก สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ผมซื้อไฟฉายให้แม่หลวงอุ้ยแก้วนะครับ ก็เป็นไฟฉายจาก DIY ราคาอยู่ที่ประมาณ 79 บาทเองท่านผู้ชมถูกมากๆครับ ก็เป็นไฟฉายของยี่ห้อ DIY นะครับหูแม่หลวงอุ้ยแก้วใช้ในการส่องสว่างเนาะน้องแม่หลวงเนาะโอเค เรามารีวิวกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแม่หลวงลองเปิดพอล้อแจงเออ ลองเปิดพอล้อโอ้ เนเดอร์เนเดอร์ เนเดอร์ เนเดอร์ เดอเดอว่ามันแจ้งดีนะไม่หลงนะ ส่องสว่างดีมากท่านผู้ชมส่องได้ไกลมากเดี๋ยวส่องได้ไกลมากครับสุดยอดมากครับอืมส่องได้ไกลตัวราคา 79 บาทเองแล้วก็ไม่ต้องใช้ถ่านเนาะ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่เนาะ นี่นะฮะก็เสียบปลั๊กชาร์จไฟได้เลยท่านผู้ชมแล้วก็เวลาเปิดใช้ก็อันนี้แบบปิดเนาะถ้าเปิดใช้ก็มา หนึ่งครั้งสว่างปกติเนาะอีกครั้งหนึ่ง สว่างมากขึ้นนะครับผมนี่ ก็จะสว่างมากขึ้นเดี๋ยว มีสองขยักนะ สว่างปกติ สว่างมากโอเคสุดยอดมากครับ โอเคแม่หลวงอุ้ยแก้วประทับใจไหมครับสำหรับไฟฉายนี้ประทับใจเยอะ โอเคเนาะไฟฉายนี่สุดยอดเนาะแม่หลวงเนาะไฟฉายสุดยอดนะครับเนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นไฟฉายยี่ห้อ DIY เนาะ DIY DIY นะครับแล้วก็เป็นรุ่น YG สามห้าเก้าเก้า แอล อี ดี Super Capacity Headlamp นะครับเป็นไฟฉายส่องสว่างทางหัวเนาะเขาก็มีอันนี้มาให้ด้วย สายคาดหัวมาให้ด้วยนะครับสายคาดหัวมาให้ด้วยก็คือเป็นไฟฉายคาดหัวเนาะหรือว่าจะไม่คาดหัวก็ได้นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับผมก็ ยังไงอีกเนี่ยก็เป็นแบตเตอรี่ขนาดห้าร้อยห้าสิบมิลลิแอมแปร์นะครับผมแล้วก็สามารถ recharge ได้มากกว่าสองร้อยครั้งนะครับมากกว่าสองร้อยครั้งเลยทีเดียวอายุยืนนานครับผมอายุของมันนะก็มีข้อควรระวังนะครับท่านผู้ชมก็คือเมื่อในการใช้ครั้งแรกก็ให้ทำการชาร์จก่อนในการใช้ครั้งแรกนะครับแล้วก็ข้อต่อไปก็คือหากไม่ใช้นะฮะในเวลาสามเดือนก็ให้ชาร์จแบตไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ please charge the time when the lighting ray is become weakening นะครับ becoming weak ก็คือหากไฟอ่อนก็ให้รีบชาร์จนะครับผม ฉะนั้นก็คือไม่ควรใช้ใน คือมันจะมีผลต่ออายุแบตเตอรี่นะครับผมให้ชาร์จตลอดเนาะให้ชาร์จบ่อยๆหากมันไฟมันอ่อนลงห้ามใช้เมื่อกำลังชาร์จอยู่นะฮะแล้วก็ ห้าม โดนน้ำฝนหรือว่าความชื้นนะครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับไฟฉายนะฮะราคา 79 บาทเป็น แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชม นี่ไฟฉาย แอล อี ดี สว่างสวยมากอ้าวมอบให้อุ้ยแก้วเลยครับอ้าวไม่ลงอุ้ยแก้วรับไปเลยครับผม ครับขอบคุณครับมอบให้แม่หลวงอุ้ยแก้วนะครับผมใกล้ปีใหม่แล้วเนาะโอ้ใกล้แล้วก็เลยมาแล้วเนาะ
ลวด
เลยลวดปีใหม่เมืองเลยเนาะแม่หลวงเนาะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยครับถ้าคนเฒ่าคนแก่มาหาเนาะคนเฒ่าคนแก่ก็ควรจะใส่หน้ากากอนามัยด้วยเพื่อเว้นระยะห่างนะครับความปลอดภัยเนาะโอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับกับผม
ไม่ลวด
Mainy Channel ครับกับแม่หลวงอุ้ยแก้วเนาะแม่หลวงอุ้ยแก้วสวัสดีกัน สวัสดีอ่ะ
สวัสดีครับ
อ่าบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายครับเอ
บาย